นี่ marker ของมุมหมากนะคะ ดีงามราคา สองร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้เป็นเซตแบบ ค่อนข้างครบสีเลยขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ที่ บี ทู เอส อ่า เขาก็จะมีสี มีกล่องเรียบร้อยน่ารักเลย ทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีนะคะ แล้วก็จะมีพวก brush pen แต่ว่าถ้าใครเรียนในคลาสเรียนออนไลน์ของครูนะก็ใช้เป็น marker แบบนี้ไปเลยก็ตรงๆเลยนะคะ พวกคลาส marker วาดแล้วก็ระบายเนาะ สามารถซื้อเป็นชุดแบบนี้ก็จะมีค่อนข้างครบแล้วก็สีสวยด้วยค่ะ อันนี้เพิ่งเห็น Design Studio Tidy อ่า เป็นแบบ จัดระเบียบนะคะ โต๊ะ หรือสตูดิโอของเรานะคะ ตัวนี้ ไม่มี เดี๋ยวดูราคาก่อน ไม่มีราคาบอก แล้วก็ครูออนเพิ่งมีคลาสวาดด้วย acrylic pen นะคะ acrylic marker หรือว่า Posca เนี่ย ซึ่งก็จะเป็นตัว ถ้าเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ acrylic paint pen เนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่า สิบสองสีนะคะ ก็ใช้ได้นะตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นขนาดหัวใหญ่เนาะสามมม มันจะมีขนาดหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าราคาเท่ากันอ่าอันนี้ก็สิบสองด้ามเหมือนกันนะคะ เล็กบางๆกว่า มี marker แบบมีกลิ่นด้วย อันนี้ยังไม่เคยใช้นะ Scent Markers Feature Perfume นะคะ อ่าสิบสองแท่ง สิบสองด้าม ก็จะมีอะไรเนี่ย Blueberry Rose เออน่าสนใจนะเนี่ย Lavender Chocolate Tulip Orange Pineapple Pear Melon Strawberry โอ้ marker มีกลิ่น สิบสองนะ สามสิบสี่ บาท ใช่เหรอ ไม่เคยใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวเอาไว้ในช่อง YouTube On Art Book นะคะ เป็นวิดีโอยาวนะใน YouTube ค่ะ แล้วก็เหลือมาเห็นข้างๆกันนะ เซต drawing sketch ซึ่งก็มีแบบเอ่อกบเหลาดินสอเอ่อมีดินสอ มีเครยองอะไรพวกนี้ครบเลยนะคะ soft medium hard ทุกขนาดนะคะ แล้วก็โอเค สองร้อยเก้าสิบ นะ ตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีแล้วก็แบบซื้อไม่ถูก ซื้อแยกแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยก็ซื้อเป็นชุดไปเลย